เอาละครับผมสวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะครับ ตอนนี้อยู่ในเกม Defire นะครับผมหลังจากที่เราไม่ได้ลงเนี่ย นานละ เรามัวแต่ยุ่งกับเกม Point Blank นะครับวันนี้เราก็เปลี่ยนมาลงเกมนี้บ้างนะครับ Point Blank ก็ยังเป็นเกมหลักของช่องอยู่เหมือนเดิมเพราะว่าสามารถทำมาหากินกับพี่แกได้เยอะอยู่ <laughs> นะถึงแม้จะได้ตังค์มาเยอะแต่อย่างน้อยถ้าคลิปนึงก็สัก10 บาท12 บาทก็ถือว่าโอเค นะครับแต่ว่าผมก็พยายามที่จะลง เกมอื่นในช่องเพื่อให้มันมีความหลากหลายอาจจะได้รองรับความต้องการของท่านผู้ชมเนาะแบบดูเกมนี้เบื่อก็ไปดูเกมอื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยคือผมก็อยากจะลงเกมเยอะๆนะแต่ว่าเราก็ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ก็ ส่วนมากเน้นเป็นเกมแนวยิงอะไรอย่างเงี้ยอย่างวันนี้เราจะมาเล่นปืนตัวนี้กันนะครับเราจะมาเล่น AK ของเรานะครับ วันนี้เราจะมาเล่น AK ของเรานะครับผมปืน แจ่ม AK เนี่ย AK นี่แจ่มมากผมบอกเลยนะครับผมเนาะเป็นปืนมัจจุราชของใครหลายๆคนเลยก็ว่าได้นะครับผม AK เนี่ยมันเด่นเรื่องความแรงอยู่แล้วนะครับแต่ว่าก็จะมีแรงดีดที่เพิ่มมานะครับผมเนาะ อันนี้ของแต่งผมก็ แต่งแบบปูปูปลาปลานะก็ไม่ได้อะไรมากนะก็ใส่กล้องแต่งแบบปูปูปลาปลาไปนะครับผมเนาะ ของแต่งก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะลุยกันนะครับด้วยปืน AK ของเรานะครับโหมดที่เราจะเล่นก็ นั่นน่ะสิโหมดอะไรดี เอาโหมดนี้ดีกว่า Headshot ดีกว่าคือเน้นยิงอย่างเดียวเน้นยิงอย่างเดียวเราจะไม่เน้นทำภารกิจอะไรเราจะแบบ กูจะเดินยิงเดินยิงเดินยิงอะไรอย่างเงี้ย เน้นเดินยิงเดินยิงไปเลยนะครับผมเนาะ แล้วก็มันจะต้องใช้เวลาในการหาห้องสักครู่หนึ่งเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตตัดคลิปไปละกันนะครับผม โอเคครับผมตอนนี้เราก็เข้าเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเนาะ อยู่หน้าเลือกตัวนะ ตัวนี้ก็ เดินยิงเดินยิงเอาเป็นตัวพยาบาลแล้วกันนะครับเราจะเน้นเดินยิงเดินยิงนะ เราไม่ต้องเอาแท่นไปเราไม่ต้องเอาแท่นเพิ่มเลือดไปนะครับเพราะว่ามันเป็น เดินยิงเดินยิงมันไม่ใช่ดันหุ่นยนต์มันไม่ใช่ยึดจุดนะถ้าเป็นยึดจุดเนี่ยเราจะเอาตัวแท้งพยาบาลเราไปที่โยนแล้วปล่อยนะเป็นรัศมีการฮิวอันนั้นได้ แต่อันนี้มันเป็น headshot มันเป็นโหมดเดินยิงนะครับไม่ต้องคิดอะไรมากเพราะฉะนั้นเราก็จะเอา พยาบาลเฉพาะตัวเราไปนะครับผมเนาะ อาจจะไม่ได้เอาไปเผื่อคนอื่น อ่ะอันนี้เราอยู่กับปืน AK นะครับผมเนาะ
Activating Prox mine.
โอ้แมปสวยมาก โอเคอันนี้เป็นรูปปก <laughs> ที่ยืนนิ่งๆนี่ไม่ใช่หรอกนะจะเอาไว้เซฟรูปปกไม่ใช่หรอก โอเคเจอแล้วหนึ่งตัว เอ้า อะไรเนี่ย ไม่ต้องห่วงครับมันเป็นธรรมเนียมครับทุกการเริ่มหนึ่งเกมเนี่ยผมจะต้องตายหาก่อนโง่ๆหนึ่งครั้งนะครับ จะย้ายจุดไปเรื่อยๆมั้งเนี่ย เขาเล่นกันตรงไหนเนี่ย ต้องหานะครับสำหรับด่าน Headshot อยู่ข้างบน อะไรเนี่ย ไม่ได้เล่นนานแล้วเล่นกากมากบอกเลย ว่ามัวแต่ไปพอยแบงค์ไง เอาระเบิดไป โอเคได้หนึ่งตัวฮะ ได้หนึ่งตัวเลยเหรอวะ เฮ้ยใครวะไอ้ แม่งแอบมุมก็ไม่บอกชิบหายโดนลูกซอง พ่อตาปืนโตนะ เฮ้ย อะไรเนี่ยมาโผล่มาทำไมสองตัวเนี่ย ไอ้ที่โผล่มาอย่างนี้ใครยิงได้วะ ซ้ายมีขวามีกูจะยิงยังไงเนี่ย แล้วก็ยิงรอรู้จักไหมรู้จักสเต็ปยิงรอไหม มาทางไหนวะเนี่ยเริ่มมัวเริ่มมัวแล้ว ไม่ค่อยชอบด่านนี้เท่าไหร่วะ มันหายากเลย ส่วนตัวนะไม่ค่อยชอบด่านนี้เท่าไหร่
Bounties, and that's a good thing. They got another nice of you to murder the hotshot.
โอ้
You're the hotshot now, compadre.
พ่อตาปืนโตโกงมากครับปืนเนี่ย บอกเลยถ้ายิงโดนก็ 2 นัดอะ
Bounties are worth extra. More reward, more risk. For that.
อยู่ไหนเราก็ยิงไม่โดนเลย
The new hotshot is one of us. Keep them collecting.
ลูกซองเกมนี้เล่นยากนะ ไม่ใช่ง่ายๆนะครับผมลองเล่นมาละ ลองเล่นมาแล้วลองเล่นมาแล้วนะครับลูกซองเกมนี้ กล้าพูดได้เต็มปากเต็มคำเลยแม่งเล่นยากมาก เพิ่มเลือด ตายไป ไอ้ พูดคำหยาบมากก็ไม่ค่อยได้ ยิงไปก่อนโดนไม่โดนไม่ว่ากัน <laughs> โดนระเบิดถูกไหมปะ อย่างชอบ เฮ้ย
New hotshot is one of ours. Look at him go!
ดีนะเพื่อนยิงไม่ใช่ผม
You're the hotshot. Rack up those bounties.
หลบก่อนหลบก่อน เราเป็นตัวเก็บคะแนน อะไรวะยิงได้กี่ตัวไม่ได้สัก ตัว
The new hotshot is one of us. Keep them collected.
ทำไมตอนอัดคลิปก็ยิงได้อะถ้าตอนเราไม่ได้อัดคลิปที่ยิงได้เอายิงได้เอา พอตอนอัดคลิปนี่เล่น
One of the enemies is the new hotshot.
เล่นอย่างไกลอะ
Show them they aren't so special.
โผล่มาตอนไหนวะ โผล่มาตอนไหนวะ เนี่ยไอตอนไม่อัดคลิปนี่เล่นอย่างเก่ง ไอตอนอัดคลิปนี่เล่นอย่างไกลอะ สองตัว อุ๊ยตบไม่ทัน ตบไม่ทัน เกือบตาย โอ้โหกูหนีเสือป่า จระเข้
Hotshot is one of ours. Look at him go!
เมื่อกี้ถ้าเอาปืนตบโดนก็เรียบร้อยไปแล้วนะเนี่ย ปืนตบไม่โดน
The new hotshot is an enemy. Hunt them down. The enemy's winning. Time to fight dirty.
เฮ้ยโดนเหี้ยอะไรวะเนี่ย
Assassinate the enemy hotshot.
เดี๋ยวเซ่ไม่ให้คุณตั้งหลักเลย
They got another hotshot. Put them on ice.
ไม่ทันตั้งหลักแล้วแม่งโถมมันใส่ไม่มีจังหวะที่หายใจเลยนะเนี่ย มันโถมเอาโถมเอาโถมเอา
The new hotshot is one of us. Keep them collected.
โอ้โหแม่งเอาปืนไฟยิงผม
Grab bounties from dead enemies.
ulti ครับเมื่อกี้เป็น skill ulti ของตัวไฟ
Become the hotshot. You know how this works.
แต่ละตัวจะมี ulti นะไม่ใช่ไม่มีนะมี ulti ของใครของมันนะโอ้โหโดนเผาเลยเมื่อกี้โดนเผา ยิงไม่ตายคืออะไรวะ เนี่ยคือยิงไม่ตาย
We have a new hotshot on the team.
<laughs> ไม่ใช่ยิงไม่ตายยิงไม่ โดน
Look after them while they grab bounties.
อยู่โซนไหนกันวะเดี๋ยว
One of the enemies is the new hotshot.
โอเค
Show them they aren't so special.
โอเคตายไป
Ultra's ready!
เราได้ ulti ครับแต่ ulti แล้วมันเป็น ulti แบบหมูครับ ไปไหนแล้ววะไปไหนอยู่ไหนวะ ไปฝั่งนู้น อ้อมเอา ออกไปไหนแล้ววะ อาจจะอ้อมมาเนี่ย เอ้าโดนระเบิดที่ป่า
Going dark.
วิ่งยิงกันตั้งแหน่นะหลบซ้ายหลบขวาหลบไปหลบไม่ที่ป่า
You're about to lose this one, but at least democracy doesn't hang in the balance.
โอ้โหวิ่งขึ้นวะ
Stakes are low.
โอ้โห 3-1ชิบหายโดนลุก
Ultra is charged. Enemy spy activated sonar goggles. Wish we had that back when I was KGB.
นะก็ เกือบตายเหมือนกัน ถ้าผมยิงโดนก็เรียบร้อยแล้วยิงไม่โดนชิบหาย เอ้า โดนอะไรวะ เฮ้ยโดนอะไรตายวะ
That has suffered worse.
ผมก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเนาะก็เป็นฝ่ายแพ้นะครับ <laughs> โอเคผมก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับเกมนี้ก็จะลงแค่ตาเดียวนะครับเพราะว่า เกมหนึ่งมันก็ประมาณ10 กว่านาทีเนี่ยถ้าเอา2เกมมันก็จะ เยอะไป